มาพบกับฟุก KRsmartCar นะครับวันนี้นะครับผมมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับเป็น TOYOTA HILUX REVO สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับรถคันนี้นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้คุณลูกค้าได้พิเศษเลยก็คือได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็รุ่นนี้ได้เป็นรุ่น E Plus นะครับผม E Plus นั้นมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีในส่วนของเรื่องชุดไฟหน้านะครับผมจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ออปชันด้านในนะครับก็จะมีเป็นพวงมาลัยนะครับผมเป็น multifunction นะครับมีจอเครื่องเล่นและมีกล้องถอยหลังนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรื่องสภาพรถนะครับเราจะมารีวิวให้ดูให้ดูกันอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็สำหรับคันนี้นะครับเรามาเปิดราคากันอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปกติแล้วเขาจะยังจัดจำหน่ายกันตามเว็บไซต์นะครับ หกแสน กลางๆนะครับแต่เรามาเปิดราคาที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็สำหรับคุณลูกค้า ที่สนใจนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะครับเรามีส่วนลดให้ถึง สี่หมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับจะเหลืออยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็คุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับเรามีส่วนลดเพิ่มเติมนะครับผมจาก ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ให้อีก สองหมื่น บาทนะครับผมแล้วก็สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับเรามีโปรโมชั่นให้ถึงเดือนกันยายนนี้นะครับผมมีค่างวดล่วงหน้าให้อีกหนึ่งงวดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเริ่มชมกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับผมพิเศษเลยนะครับสีนะครับจะได้เป็นสียอดฮิตเลยนะครับเป็นสีเทาเข้มนะครับผมอ่าแล้วก็สีเนี่ยได้ค่อนข้างเดิมทั้งคันเลยนะครับอ่านี่ก็จะเป็นระบบไฟนะครับหน้ารถนะครับผมจะได้เป็นหน้าล็อกโคหล่อๆนะครับสิบแปดตรงรุ่นอ่าไม่มีการปรับเปลี่ยนแปลงหน้ามาแต่อย่างใดนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับผมกรอบป้ายทะเบียนกันน้ำนะครับแถมให้เรียบร้อย อ่า ฝากระโปรงนะครับผมก็ได้สีเดิมๆเลยนะครับ เอามาดูกันต่อกันที่ด้านข้างนะครับด้านข้างเนี้ยล้อแม็กนะครับเดี๋ยวแวะเรื่องล้อก่อนเลยล้อแม็กเนี้ยจะเป็นล้อแม็กเดิมศูนย์นะครับยางนี่คือเป็นยางซิ่งๆเลยก็คือลุยได้ใช้หลังถนนได้นะครับขนาดยางนะครับผมสองหกห้าหกสิบห้าเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับยางปียี่สิบสองแต่ว่าพวกดอกยางเลี้ยงข้างเนี่ยยังอยู่ครบเหมือนเดิมเลยนะครับผมดอกยางหนาๆลึกๆเลยนะครับใช้งานกันอีกยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับได้เป็นยางโอตานินะครับผมเป็นแบรนด์ในไทยนะครับ ด้านข้างนะครับผมจะมีไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกนะครับแล้วก็กระจกจะเป็นโครเมียมนั่นเองนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมรอบคันนะครับผมแล้วก็โลโก้จะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับ รถตัวสูงนะครับสี่ประตูจะได้มาพร้อมกับบันไดข้างจากโรงงานนะครับมีคิ้วกันสาดติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูกันมุม มุมกว้างๆนะครับ สภาพสีสันสวยงามนะครับแล้วก็สีเทารุ่นใหม่เนี่ยเม็ดสีมันจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับมันจะไม่ค่อยเหมือนรุ่นที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าสีเนี่ยก็จะได้เป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะครับอ่าแล้วก็ในชุดล้อหลังก็เหมือนกันนะครับผมขนาดเท่ากันหมดเลยนะครับยางปีเดียวกันได้มาชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวแวะมาดู ออปชันด้านนี้กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวแวะดูภายในกันด้วยนะครับ อย่างแรกเลยกุญแจนะครับผมจะมีเป็นกุญแจเนี่ยจะเป็นดอกรีโมทมาหนึ่งดอกนะครับนะครับอ่าดอกธรรมดาหนึ่งดอกแล้วก็รหัสกุญแจยังอยู่นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นที่ตัวล็อกเบรก ล็อกอะไรข้างล่างเนี่ยอ่าน่าจะเป็นของตัวนี้แหละนะครับแล้วก็มาดูโครงสร้างกันด้านนี้ อ่า เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับคุณลูกค้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ให้ดูกันได้แบบทุกซอกทุกมุมนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรื่องเอ่อพวกเครื่องเล่นพวกอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปอธิบายด้านในกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่านี้ให้แวะดูโครงสร้างกันไปก่อน อ๋อข้ามไปอย่างหนึ่งนะครับเรื่องเบาะเรื่องเบาะก็คือเนี่ยจะได้เดิมทีเนี่ยมันเป็นเบาะผ้านะครับแต่ว่าเนี้ยเจ้าของเดิมเขาใส่เป็นหนังสวมหุ้มลงมานะครับถ้าวันหนึ่งมันแตกมันขาดหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณลูกค้าสามารถดึงออกแล้วก็เป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็ไม่ได้บวกค่าใช้จ่ายใดๆถือว่าเราได้มาแบบนี้เราก็ยกให้กับคุณลูกค้าไปฟรีๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันตรงนี้กันต่อนะครับผมให้ดูโครงสร้างประตูนี้ด้วยนะครับ ทุกจุดนี้เรามีรับประกันนะครับผมกันแล้วก็มีการตรวจสภาพให้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวรอคิวนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับว่า มีโดนอะไรมาหรือเปล่านะครับ ด้านท้ายนะครับผมตัวถ้าเป็นตัว J เนี่ยตัว J ตัว J รุ่นรุ่นใหม่นะครับที่เป็น Toyota Revo เนี่ยตัว J เขาจะไม่แปะโลโก้นะครับถ้าเป็นตัว E E Plus ใช้โลโก้เดียวกันตัว G ก็จะเป็นตัว G ไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็น Vigo รุ่นเก่าเนี่ยเขาจะแปะตัว J ตัว E ตัว G อะไรมานะครับ อ่าโลโก้อะไรอยู่ครบนะครับผมมีกันชนท้ายนะครับมือเปิดโครเมียมครับผมแล้วก็ กล้องถอยหลังจะอยู่ในซอกนี้นะครับ ก็คืออยู่ชุดเดียวกับมือเปิดเลย อ่ามีกรอบป้ายให้เรียบร้อยนะครับกันชนท้ายแล้วก็แม็กไลเนอร์แม็กไลเนอร์อันนี้ของเดิมจากศูนย์เลยนะครับ ของ Toyota แท้เลยนะครับผม อ่าไฟท้ายก็ยังอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับไม่มีแตกร้าวใดๆนะครับผมสติกเกอร์ด้านข้างอยู่ครบนะครับ สีด้านนี้ก็โอเคนะก็อาจจะมีบ้างนะครับผมร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะครับตามภาษารถมือสองนะครับแต่ว่าสีเนี้ยยังไม่เคยสาดใหม่แต่ถ้าคุณลูกค้าจะทำสีเนี่ยมันก็ต้องอาจจะแบบสาดทั้งแถบเลยนะครับทางเราก็ยังไม่อยากที่จะให้รถ เป็นรถเก็บสีอ่าก็จะให้แบบเป็นรอยอย่างนี้ให้ลูกค้าได้เห็นก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูโครงสร้าง ด้านนี้กันต่อนะครับผมว่ามีโดนอะไรมาหรือเปล่านะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับผมเรื่องสีเรื่องโครงสร้างเนี่ยอ่าคร่าวๆโดยรวมก็ถือว่าโอเคผ่านนะครับ อ่าเบาะสภาพด้านในเนี่ยก็คือดีเลยนะครับพวกผ้าหลังคาพวกอะไรที่ว่าได้เห็นกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวคุณลูกค้าดูฝั่งนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสตาร์ทรถด้านด้านนู้นเลยแล้วกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถเลยแล้วกันนะครับแล้วก็รถเกียร์ออโต้เนี่ยถ้าเกียร์อยู่ในตำแหน่ง P นะครับสามารถ บิดกุญแจสตาร์ทได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ manual นะต้องเหยียบคลัตช์เพื่อที่ว่าจะสตาร์ทรถนะครับเดี๋ยวเบาแอร์ลงก่อนแอร์เป่าแรง นะครับอันนี้ก็ยืนอยู่ข้างล่างเลยนะครับคุณลูกค้าก็จะได้ยินเสียงเครื่องรถยนต์ด้วยนะครับ ก็ภายในนะครับผมเดี๋ยวให้ดูรีวิวกล้องถอยหลังด้วยนะครับ ก็จะมีเป็นจอเครื่องเล่นนะครับจอเนี่ยเป็นระบบ touch screen นะครับผมมี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับบลูทูธเสียบสาย นะครับผมมีในพวกนี้นะครับมีครบเลย อ่า นี่ก็คือปรับ เปลี่ยนเครื่องเรื่องเสียงนะครับระบบเสียงโทรศัพท์พวกนี้ นะครับผมมีครบเลยนะครับพอเราใส่เกียร์ถอยนะครับพอเป็นเกียร์ R ปุ๊บกล้องถอยหลังก็จะติดทันทีนะครับกล้องจริงเนี่ยจะชัดกว่าที่ดูกล้องผ่านกล้องนะครับคุณลูกค้า อ่า นี่ก็เป็นแอร์นะครับผมปรับ manual ธรรมดาอันนี้เป็นตัวไล่ฝ้ากระจกหลัง นะครับ ที่เหลือก็ปรับโหมดต่างๆตามที่คุณลูกค้าสะดวกใช้นะครับผมช่องนี้เป็นช่องชาร์จไฟนะครับช่องชาร์จไฟรุ่นนี้ให้มาสองช่องนะครับผมไม่ต้องแย่งกัน อ่านี่ก็เสียบ ยู เอส บี ได้เสียบสายเชื่อมต่อมือถือได้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมมีระบบ Eco Mode Power Mode ให้เรียบร้อยนะครับ อ่าเคสตรงกลางอ่านี่ก็เป็นงานผ้าอยู่นะครับผม มีช่องใส่ของกว้างพอสมควร นะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้านี่ถือว่าโอเคเลยนะครับร่องรอยไม่มีเลยนะครับผม อ่าแล้วก็นี่จะเป็นเอกสารที่ว่าติดรถมานะครับมีเก๊ะล่างเก๊ะบนเรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็แจ้งเรื่องตรงนี้นิดนึงนะครับเมื่อกี้ข้ามไปก็คือเรื่องช่องแอร์นะบางทีคุณลูกค้าตกใจนะครับบางทีแบบไปเข้าคาร์แคร์หรืออะไรนะครับไปเช็ดเช็ดแล้วเอ้าทำไมออกมาแล้วแอร์มันไม่ออกก็คือตรงเนี้ยมันเป็นที่เปิดปิดช่องแอร์นะครับ อ่าเผื่อบางท่านที่ยังไม่ทราบแต่ถ้าท่านใดที่ทราบแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะบางทีแบบอาจจะไปโดนแล้วตกใจว่าเออทำไมแอร์ช่องนี้มันไม่ออกนะครับผมก็เอากดขึ้นมาอย่างนี้นะครับเพราะบางท่านหรือผมในที่แรกคิดว่ามันเป็นแบบเหมือนตัวตั้งนาฬิกาอะไรเงี้ยนะครับตัวตั้งเวลาคือจะอยู่ด้านในมีปุ่มให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวข้ามมาดูเลขไมล์กันนะครับผม เลขไมล์นะครับผมอยู่ที่ แปดหมื่น โลนะครับผม แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อย กว่าโลนะครับแล้วก็เช็คระยะหมื่นโลจาก KRsmartCar ให้แล้วเรียบร้อยนะครับต่อไปเข้าที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กว่าโลได้เลยอ่าพวงมาลัยก็จะเป็นระบบ multifunction นะครับรอบๆก็เป็นหุ้มหนังเป็นงานปัก มานะครับตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับโหมด เรื่องหน้าจอเรือนไมล์ นะครับอันนี้ก็เป็นโหมดเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องเล่นก็คือเรื่องน้ำมันเครื่องเนี่ยเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้จากทางเราแล้วนะครับคุณลูกค้าก็ไปเริ่มต้นเองได้เลยก็คือทางเราเนี่ยเปลี่ยนให้แล้วแต่ว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรจริงๆแล้วถ้าถ้าเราว่างอะมันก็เปลี่ยนได้แต่ส่วนใหญ่คืองานเรามันไม่ทันนะครับคือคุณลูกค้าก็อาจจะไปเข้าศูนย์หรือไปเข้าอู่ที่เราสนิทกันหรือว่าแบบไปเข้าแบบอู่เป็นแบรนด์ชั้นนำก็ได้นะครับผมพวกศูนย์บริการด้านนอกนะครับผมก็เข้าได้เลยตามระยะ
แต่คือก่อนออกเนี่ยถ่ายให้ทุกคันอยู่แล้ว
ใช่ครับผมนอกจากว่าบางคันที่ว่าเออรถมันเพิ่งจะวิ่งสักสองสามพันโลแต่ว่ามันยังเหลือสักหกเจ็ดพันเงี้ยที่ว่ามันจะได้เข้าศูนย์คือ warranty ศูนย์เขายังอยู่อันนั้นอ่ะคืออยากให้คุณลูกค้าไป เข้าเองได้เลยนะครับเพราะประกันเครื่องเกียร์ศูนย์เนี่ยมันก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้าสมมติรถยังมันจะเหลือตั้งแต่ตั้งแต่ห้าพันโลขึ้นไปเงี้ยถ้าไปเข้าศูนย์ก่อนอ่ะมันจะเสียสิทธิ์นะครับเพราะเพราะว่ามันเหลือเยอะเกินศูนย์นะเขาก็ยังไม่ทำให้นะครับแต่ถ้าเราไปถ่ายเองเนี่ยก็จะเสียสิทธิ์ของศูนย์ไปเลยทันที
อืม
นะครับอ่ะแล้วก็พวกผ้าหลังคาพวกอะไรก็คือปกตินะครับรอยเจิมรอยอะไรต่างๆไม่มี นะครับผมไปเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับอ่ะสำหรับเครื่องยนต์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปรับแต่งมาหรือเปล่านะครับ อ่ะเครื่องยนต์ก็ได้ เดิมๆเลยนะครับผมเครื่องยนต์รุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับเครื่อง สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า นะครับก็คือแรงม้าเนี่ยให้มาเท่ากับ หนึ่งจุดเก้า เลยนะครับแต่ว่า ซีซี ของ Revo เนี่ยเขาให้มาเยอะกว่านะครับ มีเบรก เอ บี เอส เรียบร้อยนะครับพวกโครงสร้างอะไรต่างๆก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ
ถูกและดี
ใช่ครับผมราคาถูกและดีมีรับประกันนะครับผม KRsmartCar เราจัดให้ได้อยู่แล้วนะครับ คุณภาพมั่นใจหายห่วง
คือเฮียเขาลดราคาให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าตอนแรกนะครับ รุ่นนี้แบบนี้นะครับเราขายกันอยู่ประมาณหกแสน หกแสนห้า หกแสนหกนะครับเพราะว่าเราเราจะขายแบบอิงตามเว็บไซต์เลยก็คือราคาจะมีราคากลางอยู่แล้วนะครับแล้วพอเป็นการจัดโปรโมชั่นนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราแจ้งให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าเราจัดให้แบบไหนบ้างนะครับ
แต่รถคือเดิมหมด
อ่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะสภาพนะครับแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่ก็คือเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าออกไปแล้วมันใช้ไม่ได้ก็กลับเข้ามาเปลี่ยนใหม่นะครับผมเพราะว่าเรามีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องจากบริษัทเราที่กำหนดให้อยู่แล้วนะครับอ่ะก็สำหรับคันนี้นะครับผมเป็น Revo สองจุดสี่ E Plus Gear Auto นะครับสี่ประตูยกสูงปี สองพันสิบแปด นะครับผมคันนี้จากราคานะครับที่เคยจัดจำหน่ายกัน หกแสนห้าหมื่น หกแสนหกหมื่น นะครับวันนี้เรามาจัดจำหน่ายราคาหน้าร้านนะครับผมอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อเงินสดมีส่วนลดไปเลยทันที สี่หมื่น บาทนะครับผมเหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่เก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วจบในราคานี้เลยนะครับผมส่วนคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับจาก ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก สองหมื่น บาทนะครับและภายในเดือนกันยายนนี้นะครับผมเรามีค่างวดล่วงหน้าให้อีกหนึ่งงวดเต็มๆนะครับผมไม่ว่าคุณลูกค้ารถจะผ่อนเท่าไหร่เราผ่อนให้เลยหนึ่งงวดแรกนะครับอ่ะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Revo คันนี้นะครับชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมถูกใจติดต่อเข้ามาได้ที่ KRsmartCar นะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ